สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษ วันนี้น้องใหม่ครับ นี่มีน้องใหม่เข้ามาใหม่ครับ เป็นเจ้าโคบิโก้ครับ SK 200 Y 12ครับ คันนี้ 7,000 ชั่วโมง เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆครับเมื่อคืนนี้เอง แต่ผมไม่ได้ลงรีวิวนะ เพราะว่า ผมกับรถอยู่คนละที่กันครับ เมื่อวานสั่งซื้อแล้วก็โอนตังมาเลย ก็มาถึงบ้านครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู วันนี้เอาเหลือเอาเชื่อมไรแข็งมันบ่ตัวนี้
ไล่กันอยู่ตุ๊กตามึงก็แล้วล่ะกูสิบอกมึงมึงก็ไปขันน็อตใส่เลย
อะไรแต่งจักบาทนี่อะไรแต่งนี่ เอาราคาเบิ่งราคาเบิ่ง FC ก็ถามนี่ ฮะ ฮะ ช่างครับ ให้ดูเพิ่งใส่ถาดวางรองเท้าไปครับ สวยไหม พร้อมกระจกครับ สวยไหม คันนี้ 7,000 ชั่วโมงครับ 7,000 ประมาณ 7,000 โดยเฉลี่ย ดูปั๊มครับแห้งกิ๊กเลยไม่เคยแกะไม่เคยถอดเลย เดิมๆ นี่กำลังรื้อทำแอร์ครับรื้อใหม่ล้างใหม่ทั้งระบบเลยครับเอามาทุกคันต้องทำแบบนี้ ก็มีล้างตู้ครับเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนไดเออร์ เปลี่ยนคอมแอร์ครับ เห็นมันซึมๆหน่อยก็เปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเราลงหน้างานเราไม่มีเวลาเช็คแล้วครับ มีเวลาเช็คแค่วันนี้วันเดียว แล้วที่เหลือก็จะได้เปลี่ยนชุดน้ำมันกงน้ำมันเกียวก่อนครับ เช็คน้ำมันเครื่อง โยกผมเต็มร้อยครับดูครับขนาด นี่ให้ดูใบแท็กครับ ยังสันเป็นคมอยู่เลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะ คลิกเลย โซ่เต็มครับเฟรมสวยเนี่ยเดี๋ยวล้างขี้ดินออกเดี๋ยวให้ดูครับ
หลอดขาวอ่ะ
บอ สีฟ้าสีไอบู ก็อย่าง
อ๋อมีเรื่องนี้
อุ้ยไปตีหลอดขาวอ่ะ บ่ผ่าน
ปั๊มมือ
บ้านนอก
บาทบาท
นี่ ช่างโจ้ครับจัดการ ช่างแอร์นอกสถานที่ของผมนะครับ สั่งปุ๊บได้ปั๊บครับโจ้หม้อน้ำแอร์แมคโครครับ พร้อมอะไรตรงรุ่นเลยนะเนี่ย โฆษณาให้เขาหน่อยต้องมีค่าโฆษณาหน่อยนะเนี่ย แจ๋วครับช่างประจำผมเลยผม บุกป่า ลุยโคลนไปหมดครับ ช่างโจแอร์หม้อน้ำ ร้านตั้งอยู่ที่สี่แยกโรงไอติมครับตรงข้ามหน้าออมทรัพย์ครูจังหวัดศรีสะเกษ ลูกเย็นนะปะฟิล์มนี่ก็ใหม่แล้วครับฟิล์มแปะใหม่ เดี๋ยวก็รอล้างเช็ดทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวผมซื้อแบตใหม่มาเปลี่ยนพอดีแบตมันเป็นลูกเล็กมาลูกหนึ่ง ทำการเปลี่ยนใหม่ครับ เนาะรอนะครับเนี่ย เต็มระบบครับ ก่อนลุยงาน พักเท้านี่ก็ ช่างแกทำขายอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้ สวยนะแบบนี้ จะทำยากอยู่นะเนี่ย มันซื้อของมันซื้อมาแพงครับ คันนี้สวยครับเดิมๆเลย ถ้าบอสถ้าเกิดมันห่างแห้งก็เป็น6ก็ได้ แผงนี่ก็เปลี่ยนใหม่เลยครับ อะไรไม่ดีแล้วก็จัดการออกหมดครับเพราะว่ารถเวลาลงหน้างาน คือเวลาผมทำงานมัน ไม่มีเวลาจอดเลยครับ งานผมมันก็มีแต่ตัวเร่งๆทั้งนั้น ทำวันหนึ่งวันละ10 กว่าชั่วโมงครับรถแมคโครเนี่ยรถผม ฮะ ฮะ แน่
ยกมือกับบักกอดเอิกสอง กอดเอิกสาม
บ่เอา นั่นละ
เอาสิเนาะ กอดเอิกไว้กลาง
แมน
ยกมือไว้ข้าง เอาระยะซ้ำไหนล่ะ
เจ้าก็เอาอันนี้มาวางทีล่ะ
เออ
ถ้าเกิดมันได้ชิดกันแฮงดี
เออ เออเอออ่ะเพราะว่าชิดกันให้มันโชว์ไล่ข้าง
นี่กำลังทำขาวางตุ๊กตาครับ จะใส่ตรงฝากระโปรงตรงเนี้ย ทั้งกินทั้งห่อกันยังวะ เบียร์มื้อเช้านี่ก็ห่อ ว่าไปฝากเมียว่าซั่นเมียก็ย้านคักย้านแหน่โอ้ย้านแต่เมียบ่ได้กิน
ว่า
เราก็ห่ออีก
ว่ามื้อเช้านี่เมียบอกว่า อันนั้นเพื่อได้เด้อว่าดิ เมียสิกินเบียร์ไม่กินเหล้า
สิกินเพื่อก็อิ่มแล้วนะ เลยห่อ
บ่แม่นถามว่ามีผู้กินบ่ คันบ่มีผู้กินมั้นสิบูด
โอ เนื้อมันสิบูด
เออ
อ้าว บูดก็บูด
เออคันบ่มีผู้กินมันสิบูดเดี๋ยวมันสิ
น่ะ 20 บาทถึงกินโอ้บ่ซอย20ก็บ่มีสำนาเดี๋ยวนี้ โอ้ยสร้างนี่สุดยอด
เมาจังตังอยู่ก้น
<laughs> เย็นแล้วบ่ อ่ะกำลังเริ่ม โอ้ยหลังคาก็ปิดหาม คือไม่ปิดหลังคาแหม สิเย็นให้บ่ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหลงเหลือครับซูเปอร์ 7,000 ชั่วโมงนี่
ว่าบ่ได้ ฮะว่าบ่ได้
เดี๋ยวเราเห็นแล้วนี่ก็ย่างรถออกไปล้าง ฉีดน้ำยาล้างออก เดี๋ยวไปซื้อแบตเตอรี่มาก่อน
เนี่ยบ่ได้เอาไปเฮ็ดหยัง
ก็ล้างก่อนมื้อเช้าจะออกไป แต่มีตำหนิปุ้งกีหลวม เราทำบูทปุ้งกีใหม่ครับเดี๋ยวต้อง รอว่างๆก่อน เดี๋ยวไล่เช็คอีกรอบหนึ่งเอาวันนี้ก็คือเอาตูดจุดสำคัญสำคัญก่อน จะมีซีลกระบอกฝั่งนู้นครับ ที่รั่ว ส่วนใหญ่รถคันนี้มันเป็นรถจอดนะครับ มันก็จะมีพวก เนี้ยพวกซีลกระบอกพวกอะไรที่มันมีปัญหา แต่ก็อยู่กับผมเดี๋ยวผมจัดการออกครับผมไม่ปล่อยไว้แน่นอน แต่ขอเร่งงานให้จบก่อนครับ ต้องได้เปลี่ยนซีลกระบอกไหม เปลี่ยนซีลกระบอกที่บูธบุงกี้เข้ามารอบหน้า เดี๋ยวมื้อนี้เอาแอร์ก็เกือบ 20,000 เลยมื้อนี้คอมเปลี่ยนใหม่อีกเอา โอ้ยเบิดระบบเลย เปลี่ยนใหม่ทั้งระบบ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินทางไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่ครับเพราะว่าแบตเตอรี่มันเป็นลูกเล็กครับมัน ไม่ได้ครับผมกลัวเวลาทำงานแล้วไฟมันจะไม่พอ เดี๋ยวจะทำให้ระบบไฟฟ้ารถมีปัญหา เดี๋ยวผมจะไปจัดการตรงนี้ครับลูกหนึ่งก็ 4,000 กว่าบาทครับลูกใหญ่ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ